บ่มีนี่อยู่นี่
ใส่
โอ้ยน้องไม้สวยมากเลยวันนี้
มีสีม่วงไหมแม่
น้องไม้นี่เขาเตรียมนักเตะแล้วนะ
ตัวไหนครับ
นักเตะบอลนี่เฮานี่เฮาอยู่ยาวเล่นบอลนี่นักฟุตบอลเฮา
ก็เก่าก่อน
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อยู่บ้านนะไม่ไปแล้วก็เดี๋ยวว่าจะ
ของเนื้อใส่สีอะไรอ่ะ
ไปหาตัวเล็กแล้วก็
ใช่ไหมแม่
อันนี้มัดเองตลอดเหรอปกติไหมไม่ปกติ
มัดแต่ป้ามัดดีกว่า
ต้องเก่าก่อน ยัง
ต่อเหรอ
โอ้
โอ้ต้อง
ข้อหัวใจเรารัว
เดี๋ยวผมลองเพลง
ใช่ไหมจะพูดนั้นนะใช่ไหม
ตะกร้าเราฮอตแล้ว28แล้วนะคะทุกคน
เว้ย
จิ้มตะกร้าเลยนะจิ้มตะกร้าเลยนะ
อันนี้แบบนี้ใช่ไหม
ฮะ
จะทิ้งนี้ไว้ยาวๆใช่ไหม
ได้เอาปล่อยยาวอย่างนี้เลยเหรอ
หรือว่า จะสั้น
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะกันแดด SP 390 พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวพักไง
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วเด้อ
เนี่ย
หลังพรุ่งนี้ไปไม่ได้ราคานี้แล้วนะ รีบกันเลยเด้อทุกคนรีบกันเลยเด้อ
ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่แบบไม่ได้ได้หรอกครับแต่เราอยากจะโปรโมชั่นให้กับทุกคนผมก็เลยบอกว่าเธอ390มันหมดโปรแล้วนะแพรบอกอีกหน่อยเธอโรงงานผลิตทันก็เลยโอเคยอมเขาเลยจัด390ให้ทุกคนครับตกลงกัน
ใช่ครับ ข้อหัวใจข้อหัวใจจิ้มตะกร้าเลยนะคะ
วันนี้ใส่ชุดตัวใหม่เลยครับเนี่ย
พับปะ
จิ้มแบบไหน
เอายัง
อุ้ยสวยจังสีน้ำเงิน
ก็ได้ผ้ากันในสุดงามเถอะปะ แบบไหนอ่ะ
อันนี้สู้ใครนี่สู้สั้นป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนชุดซันตัวแรกๆเลย
ชุดเมื่อก่อนอ่ะ
เออสวย
ลายเบนซ์เนี่ย ลายแบบรถเบนซ์อะ
สวย
ใจยากมากเลยแน่นมาก
1 แถม 1 390 บาทค่ะ หลังจากวันพรุ่งนี้ไป เราก็อาจจะขายโปร1 แถม 1แต่จะเป็น 590 นะคะ
อ่ะคุณต้าพูดเลย ต่ออ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
โอ้เคยขึ้นในใส่สุดแดงดิทำไม
เออฟาดแดงเออเลย
เดือดแดงแดงใจวายตัวน้อยมาแดงเออเฮอยังมันเหลือง
ดี บอก
เป้าบ้าโอ้เมื่อยดิ
ฟ้าตาขึ้นรอถึงมือนี่
เอ้ยมันหล่อจริง
แม่โอแต่งหน้าให้นะวันนี้นะ
ไม่แล้วเมื่อวานทากันแดดมีแต่คนชมเยอะ
ขอบคุณแม่ ทากันแดดครับเมื่อวาน
เออ
กันแดดใส่ดีดีพี่น้องอ้าวเฮียเหรอนี่
พอดีจังไหนเอาของกูไปก่อนละพ่อนขายได้จังสิจ่ายเงินพะนะ
แม่นตัว
ต้า
ครับผม
ผู้ดีปานหมา
อุ้ย
ทุกคนข้อหัวใจ 1,000 คนในต่อขอบคุณค่ะอย่าลืมจิ้มตะกร้านะคะ จิ้มตะกร้าเลยนะคะตะกร้าฮอตละ34แล้วนะคะ
จ้า สุดยอดมาก
อย่าลืมยืนยันการซื้อด้วยนะคะในตะกร้านะคะทุกคน
จ้า ซื้อรถพี่น้องซื้อรถ
ในเพจเราอย่าลืมซื้อตั๋วนะคะ
อย่าลืมซื้อตั๋วตะกร้านะคะซื้อร่วมกันเลย
อย่าลืมซื้อตั๋วตะกร้า
ซื้อร่วมกัน
ว้าจิ้มตะกร้ารัวมาก
วัน นี้ขอใจ1 ล้านเหมือนเดิมนะฮะ ขอใจล้านหนึ่งให้เขาเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้แจ็คกี้แต่งหน้าให้มาจากรังสิตเลยค่ะ
สุดยอดมาก
แต่งแล้วก็ขับรถมาเองเลยจ้า
ป้าพี่ดีแต่แม่
ก็ว่าให้หนูขับบอกเลยว่าบอกมันท่านใจฉันฉันจะเหยียบเองสบาย
อีกอันได้ไหม
เหยียบเลย
เอาลงมาละ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาขอบคุณครับวันนี้ 1 แถม
จ้า
1 390นะคะหลังจา
390ขั้นมืออื่นนี่บ่ได้เล่นบ่แม่
กวันพรุ่งนี้ มื้ออื่นนี่ได้อยู่มื้อสุดท้าย
โอ้
หลังจากมื้ออื่นไปก็สิเป็น1 แถม 1 590 บาท
ถูกต้อง ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้พี่ให้น้อง
โอ้ตาคาส่งกับแพงแล้ว
เปิดตัว
นี่
ซุมื้อนี่นะบ่
ให้
กันแดด
ได้อีหยังแค่ว่าสามารถเอาไปให้เพิ่นใส่แบบ
แห้ง ทดลอง
ทดลองก่อนในราคาโปรโมชั่น390
แมน
1 แถม 1
พูดถึงกันแดดทุกคนปกติแต่งหน้าเนี่ยวันนี้รอยช้ำต้องชัดนะ
อืม
วันนี้ไม่ได้โปะอะไรเยอะมากแต่ใช้กันแดดแบบปิดก่อนแต่งหน้า
แม่โอ้โหเนี่ย
นี่ มันดูออกนะว่ามันยังบวมๆข้างล่างอยู่หน้าผมนี่ มันยังบวมๆข้างล่างอยู่นะจริงๆแล้วอะ แต่วันนี้ครับผมใช้กันแดดปิดก่อนปิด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 เหมือนให้มันทารองพื้นสองชั้นอะแต่ใช้รองพื้นชั้นเดียวปกติมันต้องเฉดต้องอะไรพวกเนี้ยวันนี้ไม่เฉด ใช้กันแดดปิดเลย เนี่ยตรงเนี้ยแต่ถ้าดูใกล้ๆมันรู้ว่าตรงนี้มันตุยอยู่ไม่ดูหน้าเต็ม ยังไม่ลงเลยแม่ นะครับแต่กันแดดช่วยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วผมบอกเลยว่าเป็นสิวรอยช้ำหรือว่า อยากให้แบบสมมติมีกระมีอะไรเงี้ยเอาตรงนี้ปิดมันเหมือนคอนซีลเลอร์ช่วยไปด้วยนะครับทุกคนจ๋ารีบกดตะกร้าครับ390ซื้อ1 แถม1ส่งฟรีครับกดตะกร้าเลยครับเข้าใจด้วยนะครับโอ้ย
ครับผม
1,000 แล้ว
เย้
วันนี้ลิเกครับลิเกมีเกี้ยวน้องไม้น้องต้าด้วยนะครับลิงก์ด้านล่างครับ
จ้า
ทำมากิน
ผมก็ใช้นะวันนี้ก่อนทาหน้าแต่งหน้าเนี่ย
ใช้กันแดดเหรอ
กันแดดของคุณเลย สุดยอดมาก
กันแดดเด้อบริกันอกหักก้อย
โอ้ โอ้ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละแม่เอ้ย นี่แหละ
กันแดดค่ะกันแดดเอพีนะคะคุมมันกันเหงื่อ คุมมันกันเหงื่อ
จ้า
ยังอีกสโลแกนเฮาชื่ออะไรบ้างเอา
คุมมันกันเหงื่อ ติดทน
ไม่วอก
ไม่วอก
เบาหน้า
เบาหน้า
สบายใจ
สบายใจ
เดี๋ยวมันก็มาคลอง
เดี๋ยวหาแม่โอ๋ก่อน
คุมมันกันเหงื่อเกลี่ยง่ายสบายผิว
ถามอยู่น่ะ
ติด
ไม่วอกไม่ลอย
ว้าว 6,000 คน
ต้องกันแดด SP
ไม่หยือด้วย
ปาด ย้อนว่าแฟนเขาแช่ให้เนาะ
อ่ะถูก
อานิสงส์เขาเด้
บอ
ของน้องเขามัน
คนไม่คนมาเบิ่งอัดหน้าจอ
เนี่ยอยากเขาแช่น่ะนะ ที่รักขอบคุณนะ
มาเบิ่งอัดหน้าจอ
ขอบคุณที่แชร์นะคะ
ถ้าพลาดที่ลงเลย
หล่อป่ะพี่สันหล่อ
เงือ
เอามือหล่อ
ตัวเองแชร์ให้เขาหน่อย
หล่อมากไหม
โอ๊ยปวดตรงนี้
นะ
เต็งกลางเงือ เต็งกลางเงือ
แม่โอนหรือยัง โอนหรือยังคะส่ง
โอนแล้ว
สีอะไร
ว่าเห็นติในไร่น่ะ
ใครซื้อให้
โอ้ค่าส่งพัสดุแต่ละมื้อนี่ก็เบิดหลายเติบอยู่เด้อ
สัน เหงื่อเกลี่ยหน้า
พี่สันหรอ
ผิวไม่โป๊ะไม่
ทยอยส่งเด้อผู้ใดทางนั่นน่ะ
มืออนข่อยก็
อาจสิถึงสาแน่แล้วแน่ กันแดดเอ็ดพี่เนี่ย
มืออนข่อยสิไปชงอยู่ของข่อยนะแม่ก็สิไปแพ็คกันอยู่พุ่นแล้ว
ป้า 7,000 กว่า
โอ้ใส่สีส้ม
ซื้อตั๋วเด้อซื้อตั๋วเด้อ
โอ้คนก็เบิ่งหลายแท้
ลิงก์ด้านล่างครับ
ลิงก์ด้านล่างกดตะกร้า
อยู่นู่นบ้านแล้วสีส้ม
ลิงก์ด้านล่างกดตะกร้า
กดตะกร้าเลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นดีดีพี่น้องครับวันนี้นะครับ390
แล้วซื้ออะไร
บาท1แถม1เอาไปทดลองใช้ได้เลย
อะไรหนูงงไปหมดแล้วนะ
นะครับ มีกันแดดในตัว
พี่น้อง พี่น้องสปปลาวเด้อผู้ใดอยากสั่งกันแดด SP เด้อ
สำบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาว
ผู้ใดอยากเป็นตัวแทนนะคะ เท่ากับรับสมัครอยู่ด้วยจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าอยากจริงๆอยากเอาไปแบบเปิดแบบ
ซับ
คลังสินค้าอยู่สปปเลย
ดีได้แม่ ลองไปเห็นที่ละไป
โอ้ย
ขอ
คักอยู่
สิไปเป็นดิวเออได้ไงอยู่พุ่น
ว่าสั่งยังแล้วเที่ยวไปเตะตะบอนนี่แล้วหมอนี่
เออ เอาอย่าหันละตี
เชื่อไหมว่าเพื่อนที่สนามบอลบอกว่าไงบ้าง ไม่ขออะไรมากเลย
อ่า
ขอกันแดดหน่อย
อืม
จ้ะ ตอนนี้เพื่อนที่มีแฟนบอกโอ๊ยเมียเราเอฟเพลินเลย390หมดอย่างนี้บอกอ๋อหมดแล้วเป็น590ซื้อ1แถม1วันนี้ก็คุยน้องมาอยู่
อ่า
คิดว่าเราเปลี่ยนโปรเป็น590แล้ว
ถูก
แมนบอ
ใช่
แม่นค่ะโฆษณา590เขาก็มาซื้อน้ำเพจทุแล้วเขาก็ซื้อน้ำมันแพ้วผ้าบุรณาเฟซบุรณา
ใช่ เออเออ โอ้จบ อวสาน
กะย้อนมีดอิมซิมบ่
ขย้อนไม่ไปทักมา
390 CEO มันบ่คุยกัน
ถูก
ฟ้าวตำเอาเพราะว่านี่เขาจะขึ้นราคาแล้วเนี่ยเขาจะบ่ได้ขายแล้วราคานี่เป็นราคาที่ว่าแจกให้ผู้คนได้ไปใส่ซื้อๆดอกราคานี้
ใช่แม่ แมนครับผม
เพราะว่าอะไรมัน50กรัม
อ่า
50กรัมมันได้หลาย
มันดมมันดมมันดม
ไปอ่านเทสเบอร์เดอร์เอสไอกันแดดที่แบบว่าคุณภาพดีๆน่ะ50กรัมนี่เขาขายกันหลอดละ500 450 500 600
แมนครับ
ที่แบบอันนี้เขาแบบคุณภาพแบบเกรดพรีเมียม
คุณภาพดีดีได้แม่
แต่ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้
แมนครับ
มันดีจริง
ดีมาก
พี่น้องแต่ว่าคือเฮาบ่ได้ไปจ้างพรีเซนเตอร์เฮาบ่ได้ไปยิ่งออกยิ่ง ad เนี่ยเฮาก็เลยขายในราคานี้ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเฮาไปจ้างพรีเซนเตอร์หรือว่าไปจ้างคนอื่นโฆษณาเฮาก็บ่สามารถจ้างไอ้ขายราคานี้ได้
บ่ได้
แม่นเพราะฉะนั้นหมู่ข่อย ผลิตใส่แล้วกันมันดีหมู่ข่อยก็ผลิต
ครับผม
ใส่เองขายเองแล้วบ่ได้ไปจ้างพรีเซนเตอร์เฮาก็เลย
อุ้ยโทษ
แมน
ขายราคานี้ได้เพราะฉะนั้นของดีราคาถือราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ครับ
ฟ้าวต่ำ390 บาท1แถม1
จัดไปครับ
ทุกท่านครับผมรีบกดลิงก์แล้วก็ไปซื้อกันแดดในลิงก์ได้เลยอ๋อไม่ใช่
อะไรอ่ะ
รีบกันแดดซื้อกันแดดในตะกร้าดูลิเกในลิงก์
อันใดดีเขาบอกต่อพี่บอกต่อน้องครับเพราะว่าลังเทื่อเขาไปเหตุการณ์เหตุงานออกไปซื้อกับเขาก็นานหรือว่าออกไปธุระ
โอ้ยพันไปหมด ขอยาให้หน่อย
แมน
ถือแดดถือแสง UV ตลอดได้ไหม
แมนแมน
ขอยาชุดน้ำ
กันแดดนี่มันต้องใส่พี่น้องครับมันเป็นส่วนสำคัญในชีวิตอีกหนึ่งอย่างและนี่คืออีกหนึ่งทางเลือก
เออ
กระเป๋าตังค์อยู่ไหน
นะครับอีกหนึ่งทางเลือก
กระเป๋าตังค์
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับพี่น้องครับ
ไปค่ะปักลิงแต่ว่าปักลิง
ปักลิงเนาะ
ไปปักแล้วบอลิงน่ะ
ปักกันไหนเบิ่งไงนางคอชออยู่นี่
ไม่กระเป๋าตังค์หลุยไม่ได้มา
ไม่ได้เอามาทำไม จะไปหาซื้อหรอกซื้อหรือเศร้าซื้อได้แบบนี้ซื้อจังสีมาใส่นี่
ถูก
เขาบริสุทธิ์ดอกของฟรี
ก็ดีแท้
นี่ดี
มันคือกับตาหมากไม่ยังขอยยุคเพื่อนแต่ว่า
เอาก็ตามมาสิเดี๋ยว
โอเค
ห่วยมัน
มื่อนี้เว้ากันก็ไม่ยี่หมวยอยู่แม่
ถือเลยแต่เดี๋ยวนี้ถือจังสี่คนเบิ่งเดี๋ยวนี้คนว่าอุ้ยคืองามแท้
ไม่ซื้อเผื่อไว้ใช่ไหม
บัดกูไพ่หลุยผู้ใดยอมว่างามจักคน
ที่ตัวแม่ไม่มีใช่ไหม
มิตรมาของปลอม
มิได้ว่าของปลอม
ไปซื้อเด้อ
ว่ายังบักตา
มื่อนี้ข่อยเว้าก็ไม่ยี่หมวยมื่อนี้แม่
ไม่หมายถึงว่า ว่างๆซื้อเลย
ว่า
เพราะว่า หมวยข่อยขอหลายๆเด้อก็บางสินะอีกจัก 2-3 ปีข้างหน้านี่เจ้าอย่าไปหาเฮ็ดคือเขาเด้อ
อ๋อ
อันประเภทใส่ส่งสไนเต้นฮอนตำบักฮงน่ะแม่
เออเออเออ
จะเล่นเหรอ
เพราะว่าคันข่อยคันเจ้าเฮ็ดเนี่ยข่อยบอกเลยเขาบอกซื่อซะ
อะไร
บ่ได้บอกธรรมดาก่อนสิบอกข่อยแชร์ออกไปด่าพร้อมข่อยว่าจังซี่นะ
เออเออ แล้วถามเลยว่าเป็นยังอัน เพิ่นคือเปิดการมองเห็นดีแท้
ข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
มาแพ้วพ้าวเต้นกับนาริตานี่บอกว่าผิดกฎ
เอ
กูถามดู
อบัดหาจังซั่นเป็ดมันรถแกแกบติ
ฮะ
เอาไว้บ้านดีกว่าอย่า
อ๋อโอ้ย
อะไรอ่ะ
เอาไว้บ้านดีกว่า
เอาให้แล้วนะตอนนั้นน่ะ
แมน
อย่า
ถูก
ทุกคนครับ
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเสียงไปเบิดเลย
อ๋อเรื่องอย่างกันเลย โอ้เสือสั้นวงสะท้อนแน่แน่น
เสียงบ่ไปเบิดจังได๋ขายของซุมื้อแต่วันที่ 1
แม่ แม่
แมน
หาย
อะไรหาย
ผมมียาแก้อักเสบ
ถูก
แม่ซื้อไว้ให้มันหายไปแล้ว
จัดไป
ต้องซื้อใหม่ครับ
เอา ไอ้พูดอยู่นี่หมายถึงยาหายใช่ไหม
ใช่
โอ้ วันเสียงหาย
เสียงกะหาย
เสียงก็หายยาก็หาย
ยากะหาย จิ้มตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยนะคะทุกคนกดตะกร้าเลยกันแดด
กดตะกร้าเลยครับพี่น้องครับ
รีบนะคะพรุ่งนี้ปิดโปรนะ
จ้า
พรุ่งนี้ปิดโปรแล้วนะเพราะว่ากันแดดของเราเราเป็นช่วงจัดโปรเปิดตัว3
ครับผม
วันเองนะคะจัดให้ 3 วันเพราะฉะนั้น1แถม1
จ้า
ไอ้ฝ
390 รีบตำเลยรีบซื้อเลย
น
รีบซื้อเลยนะคะ รีบซื้อเลยหลังจากวันพรุ่งนี้ไปนะคะเริ่มจากวันที่13เราก็จะขาย
เอาสีอะไร
โปร1แถม1แต่เป็นราคา590 บาท
แมนครับ
เอากำไรเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้เป็นไม่ได้กำไรอะไรเลยแค่แบบว่าเราอยากโปรโมทแล้วก็อยากให้คนได้ลองใช้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ขออย่างเดียวคือลองใช้ถ้าดีแล้วบอกต่อแค่นั้นก็พอ
ทุกคนครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับทีมงานลิเกของเราก็ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ว
แมนครับผม ผลิตภัณฑ์ดีๆแม่ผลิตภัณฑ์ดีๆครีมดีๆอยากให้พี่ให้น้องเอาไปลองใส่เบิ่งครับให้ลูกให้หลานเอาไปใส่ก็ได้จะควงใส่ก็ได้
เดี๋ยว2 ทุ่มเราจะเริ่มเล่นแล้วนะครับ
อืม
คือผมบานนั่นแหละย่ำออกไปธุระจังซี่หน้าเฮาถูกแดดถูกแสง UV
อืม
หนึ่งผลจากการถูกแสง UV หรือถูกแดดเนี่ยจะเฮ็ดให้เฮาหน้าเฮาเป็นกะ
แสงนีออนพอ
กันแดด
แสงนีออนก็ได้
SP นะครับกันแดด
นี่พี่น้องครับนี่
โอ้ยบางคนก็บ่ต้องท่าดอกบ่ได้ไปใส่นางในเงื่อนไว้
SP ให้ไป กดตะกร้าที่ต่อนะครับกดบริการที่ต่อนะตอนนี้เราก็อยู่
แสงนีออนแต่ทำ ไล่ผิวหน้าจะได้คือกัน
แมนครับเฮ็ดให้หนาเฮาเป็นกระเป็นฝ้า
390 ซื้อ1 แถม1 ส่งฟรีนะครับยังเป็นโปรนี้อยู่นะครับ
แมน
ที่สำคัญหนาแห้งหนาหลอกผมได้ถือแดดหลายๆผู้ลางคนคือเจ้าตะกี้เคยล่ำ
จริงๆผมจะตั้งกลับมาเป็นโปร 590เรากลับไปเป็นโปรเดิมก่อนนะครับก็เป็น 390 ซื้อ1 แถม1 นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ตะกี้ล่ำกลางเว้น เฮาสิฮู้ดีเนาะแม่ฮู้ดีว่ามันแสบหน้ามันร้อนหน้า
ใครที่จะซื้อกันแดด SP ให้ไปที่ต่อให้เป็นต่อเลยนะครับ
พอเฮาตากแดดตากหยังเบิดมือเบิดเว้นตากคักตากแห้งนี่หน้ามันแสบ
เรามีตะกร้าอยู่นะครับไปรีบกดตะกร้าเลยซื้อ1แถม1 ส่งฟรี
หน้ามันร้อนหน้ามันหลอก
390 นะครับ
แต่ถ้ามี
ใช้ได้จริงๆ
กันแดดดีๆเข้าไปซอย
นะลองดูทุกคนลองเปิดใจไปที่
แม่ ข่อยบอกเลยว่าถ้ามีกันแดดดีๆเข้าไปช่วยเนี่ยสิเฮ็ดให้หน้าเฮาผ่องเฮาใส
ต่อเลยกดตะกร้า แต่ใครอยากชมลิเกวันนี้ความพิเศษ
ต้านแสง UV
อีกอย่าง
คืออะไร
ได้
หนึ่งทาข้อน้ำเด้อ
น้องต้ากับน้องไมค์เกี่ยวกัน
แมน
หรือทาขนาดนี้หน้าขาวเพราะว่าทาแล้วมันจะขาวขึ้น
คือร้องเพลงด้วยกัน ในทีมลิเกแล้วก็ซันเพลร้องช้างเท้าหน้ากับปีพาท
แมน
ไม่สังเกตว่าจะทาขางหนึ่ง
และในท้องเรื่องคือนางเอกนี่คือเสียสละให้พระเอก
มันสิขาวขึ้นเพราะฉะนั้น
ขาว
มากเรื่องนี้รอติดตามครับ
ไปทาขนาดนี้ คุณต้องทาข้อพร้อม
ชมกดลิงก์ได้เลยแล้วรอชมค่ำคืนนี้ครับ
ท่าคอท่าอย่างนี้น้ำหลังหูน้ำหลังตรงท่าคือกัน
รีบกดครับ
ทาหลายๆมันสิเบิดไว้จะได้มาซื้ออีก
จะได้ลิงก์ไว
ถูกบีบลงไปหลายๆเลย
กูถามเนี่ยว่าผู้ใดคิดว่า50 กรัมเนี่ยแต่ที่แรกๆคือไฮไลท์แท้
เออ เออ
อันซื้อไปแล้วบาทที่นี่แห้งหนึ่งแถมหนึ่งย่ำไหนมึงเจ้าสิกลับมาซื้ออีกบาทเอา
เออบักหลาย
แม่นบ่เอาเพราะฉะนั้นเจ้าท่าข้อน้ำเด้อท่าได้หลาย
แมนบีบลงไปถ้าย่านมันน่านเบิดพี่น้องครับท่าครับแขนขาปอมมันโตขี้แห่ท่าลงไป บอกด้วยว่าฮอตซี
กันแดดหนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคน คืนฮอตแล้วคืนฮอตแล้ว
จ้า
รีบเลยค่ะตอนนี้
แห้งนะครับซื้อไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้390 บาท1แถม1จัดไปครับปานแจก
ส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีพร้อมผู้
ซ้ำแจก
กำไรมาแต่ใส่แม่ถามก็ครับ
กำไรก็ได้ใจนี่แหละ
อันนี้ขายเอามวล
ได้ลูกค้า ได้ลูกค้าไง
โอ้
เพราะว่าเรามั่นใจว่าคนใช้แล้วดีต้องบอกต่อ
เพราะว่ามันขายเอามวล
และยังไงคือใช้แล้วก็ต้องแบบ ซื้อซ้ำเพราะว่ามันใส่ดี
ซื้อซ้ำ
แมน
ถูกจัดไปครับ
เพราะฉะนั้นต้องจัดโปรเลยในเวลาที่เราแบบจัดโปรเพราะเบิร์ดโปรแล้วเป็นอย่าง ฉันก็งงๆเลยเวลาเขาเบิร์ดโปรแล้วเนี่ยคนมักจะมาถามมา
บางท่านบอกว่า โอนไปที่นาริตะไลฟ์ค่ะ
ได้เหมือนกันค่ะ
นั่นเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่าบางคนโอนผิดแล้วไม่เป็นไรก็ ส่งสลิปที่เพจซันมงสะทรเลยนะคะ
จ้า
เพราะเป็นหยังจ้าโอนของนาริตากับซ้ำเข้าหลาเนาะ
แมนโอนไปใช้กับเงินเขามองเดียวคนหูสตากรรมที่พี่น้องเพราะว่าสตากรรมเดียวกันก็ปล่อย
แม่นครับผม
แมน
มาชัยนาทก็คือมากับตัวและตัง 2,000 บาทครับเติมน้ำมัน
คุณยังได้เยอะกว่าผมคุณซันผมได้ 500
บอ เติมน้ำมัน 1,000
มักตาเลยฮะแล้ว
อีก 1,000 ไม่ซื้อไอ้นี่
ฮะ
กับข้าวทานแต่เมื่อวานก็เลี้ยงทีมงานไปด้วยเพราะขายของดีมาก
เออ ถูก
แล้วเมื่อวานมีขออนุญาตบอกว่าจะเลี้ยงเหล้าเบียร์
อะไรเขาห้ามพูด
มันด้วยนะวาซาน
ไอ้นี้
อ๋อเขาบอกว่าเขาขออนุญาต
น้ำหวานน้ำหวาน
อ่านความหมายว่าเพิ่นส่งไปเพิ่นบอกว่าแม่แพรวเลี้ยงจะเลี้ยง
น้ำหวานเนาะ
น้ำชานี่นะฉันก็บอกเข้าใจความหมายไปแล้วเดี๋ยวมันเพิ่นทักไปบอกว่าเพิ่นจะเลี้ยง
เออ เออ
ฉันศูนย์ฉันบอกว่าแล้วทำไมไม่เลี้ยงนะมาบอกฉันทำไมฉันไม่ได้อยู่ด้วย
เออ เออ เออ
ก็นั่นแหละหมายถึงว่าทักบอกว่าฉันก็ศูนย์ก่อน
บอกเฉยๆ บอกเฉยๆ
นึกว่ามาขอเงินฉันเลี้ยง
โทนแค่นี้เราเลี้ยงได้หมดอ่ะเพราะคุณมีแค่
เออ
4-5 คน ก็ไม่รู้ว่ากินไปกี่ชั่วโมงอ่ะแต่นั่งหลายชั่วโมงอยู่
เออ
ครับผม
อันโอ้นี่ประเภทเมียนี่เป็นคือกันเบิดเนาะคนเฮาเนาะ
แล้วเจ็บหน้ายังไงก็ไม่รู้พูดไม่หยุดเลยผมนี่ขนาดยังไม่หายนะ
โอ้เจ็บบ่เจ็บแต่บ่เศร้าคือเก่า
ฟัง
ขามคุณเดเด้อยู่ฝั่งใคร
เออ
อยู่ทุกฝั่งที่ชนะค่ะ
ไม่เป็นไหนตาเอาบอกเพื่อนเมียน่ะ
อุ้ย
เมียมึงบ่ได้เบิ่งดอกนะเมียบ่ได้เบิ่ง
ดีดีเมียข่อยหักเมีย
เห็นผมคุณเดเด้แล้วอยากคิดไอ้นี่เลยเคฟกรอบ
โอ้ย
โอ้ย
อาจารย์
เหยียบกินน้องหมอ
แม่ประหลัด
แม่มาละ
น่ารักสุดๆ
อ่ะฝากด้วยพี่น้องครับฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อนินบองแม่ประหลัดนะครับนินบองแม่ประหลัด แม่นบ่แม่นได้บ่
เนี่ย
เออ
นินบอกแม่ปลาลัดมาจะใส่อีก
ไหว้ครูบาอาจารย์
เอาแม่หนูเฮ็ดปลาเดียบวงขายเดือนละ 100 กว่าโลคุณ
นะ
ผู้ใดซื้อปลาลัดบัดนี้
น่ะ หนูนี่เป็นแม่ประหลาด
อ๋อ
แม่เห็นโลโก้หนูหรือยัง รูปแม่ประหลาดยืนเส้นงาน
เออเห็นแล้วโอ้เจ็บหัวออกกัน
เออแม่คือใส่เร็วแท้
อ๋อโอเค เออแต่กูว่าอยู่กูคือเจ็บหู
ให้ครูบาอาจารย์ปกปักรักษา
ขออีกนะ
โอนไปในแต่รายได้เหมือนกันครับแล้วส่งไปเลยครับได้เหมือนกันครับ
ได้ค่ะส่งไป
ลิงก์ด้านล่างลิเกนะครับลิเกในวันนี้นะทุกคนนะรีบจับจองครับวันนี้ อยากดูน้องต้าน้องไม้ร้องเกี้ยวกันความหวานจะเป็นยังไงพี่ชายน้องสาว
ถูก
หวานปั่นมะพร้าวเพิ่ม
เดี๋ยวครั้งหน้า EP หน้าให้น้องก้อยแต่งลิเกด้วยดีไหม
อืม
แต่งคู่กับใคร
อย่ามาเด้อน้องๆนี่เกเป็นก็ฉันเด้อ
น้องลิเกเป็นครับ
แต่งคู่กับใครให้เล่นเกี่ยวกับใคร
ให้น้องเขาเลือกเลย
ก่อนแรกของแพรวพราวจำได้ไหม
เทียบกับพี่บอย
เนี่ย ก็จะยกมือขึ้นทาบกราบเท้าเร็ว
ยกมือขึ้นทาบกราบเท้า
ได้เลย
ก่อนแรกไงก่อนแรก
หนูแมงเม่าแต่ตอน
แม่
<laughs>
โอ้
มาเล่นมาลำมาร้องเหรอ
อ่า
390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีกดที่ตะกร้านะครับกดที่ตะกร้าเราไลฟ์2ช่องทุกคนตอนนี้เราขายกันแดด SP ด้วยนะครับที่ต่อก็ไป
ครับ ถูก
F กันได้นะครับ
จ้า
ส่วนพี่น้องของช่องสีฟ้าทุกท่านนะที่อยู่ในนี้นะ
ยาวไป
ลิงก์ด้านล่างครับลิเกวันนี้นะครับ
ครับ
น้องไม้น้องตาเกี่ยวกันน้องพีน้องวินเนอร์แล้วก็ทีมงานลิเกมารับเชิญแล้วก็พี่ครีมด้วยนะครับเจ้าของเพลง
ครับ
สองทุ่มหนึ่งใครจะไม่เจ็บสมัยอาสยาม
จ้า
RS นะครับแล้ววันนี้เราสองท่านก็ได้เล่นกันแต่วันนี้คนที่เสียสละคือนางเอกจะเป็นเรื่องราวยังไงดูในกลุ่มปิดครับ
ได้ครับ
แมนจ้ะ หนูก็ได้ฟังบทเมื่อกี้นี่ล่ะ
จ้า
ว้าย 7,400ได้ค่ะในแต่ไรก็ส่งสลิปในเพจของซัมได้เลยนะคะ
แทนผมว่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นแผนอะไรเลย ฟักพิษนิดหน่อยเอง
เป็นแผนหรือเปล่าเนอะ
อะไรวงศธร
โอ้โหเอาละเอาละเริ่มละ
โอ้400,000 แล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
ใช่อ่อนเริ่มมาแล้วเด็ก
เริ่มแล้วแม่
มาแล้วมาแล้ว
จิ้มตะกร้าเลย
แม่ไปเอาตังค์ในนี้ไหม ในรถ โอเคเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันเริ่มเจ็บหัวละ
อะไรนี่
เอา
ทนแล้วตัวจีแล้ว
มันจิกปะ
จิก
จิกตรงไหนแม่
จาก
แล้วเหรียญไม่ได้ดูในขั้นจริง
ประชันกับสิพะวงกับกัน
มาค่ายใหม่มาดิ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังฉันอดเอา อดทนอดทน
ก็ทำมันหลวมออก
ประเภทว่าใส่หัวใส่หยังนี่โอ้ย ถ่อแห่โลดตะกี้ที่สุด
แต่ฉันก็ยอมนะลิเกเขาจะใส่หัวแล้วเขาจะเล่นแบบผาดโผนแหม
อืมโดด
บัดเท้ายางคือยุงสิบัดเท้ายางคือยุงสิ
ปีนไป
มันจะหลุดบอก
เป็น
มันจะหลุด
มันบ่ชินไงพี่หมวยเข้าใจป่ะว่า
นุช เดี๋ยวแม่ไปนั่งด้วยตอนเขาเล่น
มันไม่หลุดหรอกมันอาจจะเบี่ยง
จะได้เผื่อ
อืม
แต่ว่าแต่เขามันบ่ชินไง
ทำต่อไว้หมดแล้ว
เขาบ่ค่อยได้ใส่นำหรอกเนาะ
แต่ให้แม่ไปนั่ง
แม
เขาบ่ค่อยได้แต่งได้ใส่
่
ไม่โหลดไว้แล้ว
เดี๋ยวตอนร้องพี่น้องฟังตอนร้องเป็นคำคำเรื่องเลย
ขึ้นจอให้แล้วตอนเนี้ย
เลื่อนตามคำ
เขาทำใหม่แล้วค่ะคุยกับแม่แล้วค่ะ
มา
แต่หลุดผมก็ด้นง่ายแล้ว นี่บอกว่า
พูดกับเมียพูดแค่คำเดียว
พูดว่า
คำเดียวจบ
ครับ
ครับ
นี่บอกว่าลืมโทรศัพท์แล้วห้องน้ำบอกว่าผมว่าเดินเดิน
<laughs>
บอกซันไปหยิบสองสามรอบเลยผมว่าหงุดหงิดอยู่ผมก็ยกมือโอ้โห
จะตบเมีย
หยิบโทรศัพท์เลย
โอ้
ยื่นให้
ยโอ้ย
ไม่ค่อยหาขายของไป
จะเล่นไหม
เออ
น้องก้อย
มายังไงครับ
ลืมถุงน่อง
เออ
คุณพาช่วยลืมจริงๆอันนี้
ลืมจริงๆไม่เออครั้งก่อน
ลืมจริงๆเลยครั้งก่อน ลืมน่องไปแวะซื้อใหม่เลยให้กับคุณแม่ลงทุนซื้อเองเลย
ซื้อใหม่ อ่า ซื้อเอง
เพราะด้วยเราลืมเราซื้อเองเลยแต่ครั้งคราว
ถูก อ่า
แต่
ซื้อเองแล้วมาเบิกซื้อเองแล้วมาเบิก
ช่วงนี้ เนี่ยเป็นคนที่ทำงานโอหามค่ำเลยนะ
หามลูกหามครับ
ดึกดื่นมากมายทำโปสเตอร์จนจริงมา
ไม่ นอน6 โมงเช้าทุกวัน
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ ทำไม
นอนไม่หลับกลัวผี
โอ้
ว่าเป็นเบิร์ซีรีส์
เอาจะไม่เก่งคุ้มเลย
ทำไมอ่ะ
หำ
ไม่เป็นไรมาแค่เห็นช่วงนี้ ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
โอ้ก็เห็นแค่ไข่นั่นแหละไม่เห็นแล้วหรอก
เป็นไรอ่านกินหมดแล้วลูก
ฮะ
ไหนๆก็อ่านกินกันหมดแล้ว
หง
ตำบักหุ่ง
ตะมงเพิ่มใส่ประกอบ
เดี๋ยวไปอยู่ครึ่งเดือน
ตำบักหุ่ง
หลังจากวันนี้ไปอยู่ยโสยาวๆ
ใส่มะกอก
เพื่อจะแน่เนื้อบอกบัน
สีปลาแดก
ใส่ปลาแดก
บีบปากกาใส่
งั้นสั่นใต้ไปแบบนี้
เศร้าแล้ว
สีบักนาวใส่
บีบมะนาวใส่บีบมะนาว
ปีไก่มา
ปิ่งไก่มา
สีปิ้งไก่ออก
ฉีกปิ่งไก่ออก
กินกับบ่ได้
กินกับปลาแดก
ปิ้งไก่บ่สุก
ปิ่งไก่ผสม ว้าว
ภาษาอีสาน
เอาต้าเอาใหม่ต้า
เออ
สอนน้องซันใหม่
เอาไหมเอาไหมเอาอะไรข้ามเลยอีก
ฮะ
อะไรอีกอ่ะ
ผู้สาวครับ
โท ผู้สาวครับ
คอยมากเจ้าวิเล
คอยมักเจ้าอีหลี
คอยคอน้ำจะเครือได้ไป
คอยขอนำจะเทือนได้บ่
จะเครือเนี่ยไป
จะเทือนได้ไป
คอยจีให้ดีๆหรอก
คอยซีให้ดีๆดอก
เลี่ยมากแต่นี่บตีน
โอ้ ครับโอ้โห มันไม่เหมาะกับผมเลย
อันนี้
หอมมาตั้งแต่นิ้วโปรตีน
หอมมันจะในปองตีน
หอดหัวเข่า
หอดทั่วเขา
ดมเลยหัวเข่าขึ้นมาอีก
ดมเลยว่าเขาขึ้นมาอีก
ยับลงไปคือเก่า
ยับลงไปคือเก่า
เพราะว่าขึ้นไปบ่ได้
เพราะว่าขึ้นไปบ่ได้
มันเหม็น
มันเหม็น
ถือมือบ่ได้อาบน้ำพอดี
เอามาดู
อะไรนะ
ถือมือบ่ได้อาบน้ำพอดี
ถือมือบ่ได้อาบน้ำพอดี
พี่น้อง
พอดี
พอดี
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
กินเดียวกัน
กินแล้วกัน
กินเดียวกัน
กินเดียวกัน
กับดิ้นบองแม่ประหลัด
กับดิ้นบองแม่ประหลัด
แต่ว่ารสชาติอยากส้ม คือส้มไข่ปลาตาฮอตซี่
โอ้โห หน้าหวานเลยลูก
ตาเจอควัน
หน้าหวาน เดี๋ยวพอลิเกเลิกกลับไปถึงบ้านมากันแป๊บหนึ่ง พี่แป๊บหนึ่ง
แล้วดูสภาพทีเนี้ย
เมื่อกี้ไลฟ์ลิเกมาแป๊บหนึ่ง
โอเคนะไม่รู้ผมหลับ
พี่ใช้คำอื่นได้ไหม
เราก็ไปหลับกลางไรใช่ไหม
ว่าจบลิขสิทธิ์แล้ว
ก็จะลิขสิทธิ์
มาคุยกันแป๊บนึงว่าจบลิขสิทธิ์แล้ว
ไม่ว่า
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ต่าง
ได้
ตาสอนคำพยา
คำพยาตา
ทำพยาอีกแล้ววะ
แมนแมน
ทำมาน้องหักไอ้ที่แหละ พี่น้องเอ้ยโอ้ยอีหล่าเอ้ย
อีหล่าเอ้ย
อีหล่าเอ้ย
อีหล่าเอ๋ย
คันมาน้องหักอาย
คันมาน้องฮักอาย
ให้น้องตายเป็นงัวแม่
ให้น้องตายเป็นงัวแม่
อายสิเป็นดอกผู้เลี้ยง
ไอายจะเป็นดอกผู้เลี้ยง
สิเที่ยว
สิเที่ยว สี่
แต่แม่งัว
ก็แมวยายเล่นแมวบอกให้ไหปลาร้าขึ้นเลย ไม่ก็มีอยู่แล้วไงหายปลาร้า
กึ่งกึ่งลูกกึ่งกึ่ง นี่
นี่ถ้าเวลาขึ้นจะขายสีพี่น้อง
แมน
เราต้องไปแพงดอกเบิร์ดกับมาซื้อไหม
หันหน้ามาแน่หันหน้ามาแน่
ทีมงานโซสินเฮากึ่งกึ่ง นี่ นี่กึ่งเข้าไป สุดยอด ไม่ได้หากันได้เห็นกันได้ง่ายๆเด้เมียท่าให้นี่โอ้ย ไป ทำจริงนี่ปะ
โอ้
นี่ก็บ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้
ไม่นัง
เห็นบ่ได้เห็นกันง่ายๆเด้
เบาเบาเบา
เกิดมา37 ปียังเห็นกันนะ
โอ้ย
เบาเบาเบา
นี่โอ้ยท่า
แง่มีแต่เราเบาๆเบาๆปิดรอยก่อนรอยแมวควร
แม่ลองหอมมึงดูแม่หอมมาลอง
โอ้
หอมคอมึงดูแม่
บ่เคยหอมได้ทีเราจะมาหอมแต่อยากอาย
เร็วลองมึงดูหอมไหม ไหนหอมดูหอมไหมบางสิ
เวลาคนสีบอกมาหอมกันยังไง โอเคเลิศ
ไหนดูสิ ไหนดูสิหอมไหม
เห็นบอเมื่อกี้นี่นากับพ่อข้อบอตองเนาะอันนี้ก็
ออกแขกแล้วไม่ทีไหม